สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Gon BanNa นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปหาอีกุ่งหรือว่าจี้ปมกัน เดี๋ยวไปรอติดตามครับว่าจะได้เยอะกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนูกันนะครับรอชมครับไป นี่ครับเราเจอรูแรกแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูเลย จะตัวใหญ่หรือเปล่า ตัวนี้ก็หาเป็นรายได้ได้นะครับ ก็ตกตัวหนึ่งตัวละสองบาทห้าสิบเนาะ มันก็เป็นรายได้เสริมได้เลยนะครับช่วงนี้ อืม มาแล้วครับตัวแรกแล้ว ออกยากกว่า ตัวเล็ก นี่ครับ โอ้ ส่วนมากจะเป็นตัวผู้ทั้งนั้นเลยเนาะ นี่ครับทุกคนครับ มันยังบ่ซ่อนกันเลยนะครับช่วงนี้ ส่วนมากจะเดียวทั้งนั้นเลย อย่างเหมาะครับ ขุดเป็นวงกลมเลย งั้นจะเจอแล้ว หายเลย โดดออกมาแล้วก็ อ๋อนี่มันมีรูหลอก หูหนีมันจะขึ้นด้านบนน่ะเนาะแต่ในแม่งทำสองหูลงหนุ่มเลย นี่ครับทุกคนครับ นั่นเสียงแก๊บแล้ว ไข่เต็มท้องเลยครับช่วงนี้
ดูนะครับ ผมสับมัน
ตัวผู้ตัวผู้ โอเคครับเดี๋ยวมารอชมผลงานนะครับถ่ายคลิปเด้อ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้เยอะหรือเปล่าครับ นี่ครับเปลี่ยนมือคุดหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะได้บลายครับ หมดแหงแล้วครับตอนนี้ <laughs> หูหนึ่งลึกๆนั่นเนาะ
อืม ไม่รู้ว่าสีหูใช่ไหม สีหูในหูไหน
มากับพี่ตินะครับ คลิปนี้ ดูหลุมนี่เด้เนี่ย ดูนี่เลยขวยเนี่ย <laughs> แม่งโอ้โหพรางตาอย่างดีเลยว่ะเฮ้ย <laughs> อยู่ใต้ใบไม้เลย
เอาขึ้นมานะ แซ่ เดี๋ยวมันเละ ซอกไป
ด้านล่างเด้เออซอยกขึ้นเอา มือหนึ่งแห่งผังฮกครับเนี่ย <laughs> โอ้โหคนดูรอรุ่นมากเลยนะเนี่ย <laughs> จกเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> บ่ขึ้นจักทีเลย ครับโอเคครับทุกคนครับเราก็คุดกันเสร็จละนี่ครับผลงานของเรา ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปรอชมครับว่าเราจะทำเมนูอย่างครับไปรอติดตามครับครับมานี่ครับกุ้งเรา อีกุ้งหรือว่า จี้ผมเมื่อ <laughs> จี้กุ้งเออนี่แหละ เดี๋ยวเรามาเอาไส้ออกเลยดีกว่า ครับ เอาปีกออก บ้านเขาขอเอาไปทำอย่างไรก่อนติ
ทอด
ทอดพัดใส่มันน้ำแก้วเนาะ
อืม น้ำพริกเอ้ย
ตำน้ำพริกก็อย่างเหมาะครับอืม ก็ว่าอยู่ช่วงนี้บ่ค่อยมีคนไปหาเนาะ
อืม
หลุมหนึ่งโอ้โห <laughs> โหยังกับคุดหนู
ขี้เขาดึงตรงก้นเหรอ
ดึงตรงก้นแล้วก็ตรงคอ นี่มันดึงตรงคอนี่มันก็
อืม
นี่ นี่ออกเป็นกระเพาะมันนะนะ แล้วก็มาตรงตูดนี่ก็จะเป็นลำไส้มันไง ก็เอาออกมา นี่ครับทุกคนครับ เนี่ยมันจะดูง่ายครับตัวผู้กับตัวแม่นะตัวผู้มันจะเป็นผิวอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะหยาบๆนะครับเป็นคลื่น เนี่ยตัวแม่ตัวแม่มันจะเป็นผิวเรียบครับนี่นี่คือตัวแม่ครับ ไข่จะเต็มท้องเลยนะ นี่ เนี่ยไข่ไข่จะเต็มท้องเลยครับ ตัวแม่นะ แต่มันก็ได้น้อยครับ <laughs> ส่วนมากจะเป็นตัวผู้เท่านั้นเลย นี่นะครับอีกุ้งเราก็ได้ละนี่ เดี๋ยวทอดกับใบนี่ครับ ใบมะกรูดด้วยมาเดี๋ยวมาตั้งกระทะเลย ต้องทอดซะหน่อย อ้าวครับโอเคแล้วน้ำมันเราก็พร้อมแล้วลงไปเลยครับ รู้เรื่อง <laughs> ตากล้องมีสะดุ้งครับงานเนี้ย รู้เรื่องงานเนี้ย นี่ครับ น่าจะกรอบละ กรอบแล้วเนาะ
อืม
อืมนะครับอย่างสวยงามแล้ว เดี๋ยวเรามาสะเด็ดน้ำมันกัน นะครับเดี๋ยวเราเอามาพักไว้ก่อนเดี๋ยวทอด ใบ มะกรูดต่อครับ นะครับ อืม พอแล้วนะครับ แค่นี้พอ เดี๋ยวทอดนานเดี๋ยวมันจะขมครับ อืมแค่นี้ก็ยังเหมาะแล้ว นี่ครับของที่เราทอดนะครับโหน่ากินแล้วเปล่า อู้ยังเหมาะมาครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันก่อน มันต้องปรุงก่อนกินครับ เมื่อกี้เราทอดแบบเพียวๆเลย ไม่ได้ปรุงรสอย่างไรครับ นี่ครับเราก็ปรุงด้วยรสดีนะครับ อืม แล้วก็ตามด้วยนี่ ซีอิ๊วหน่อยครับ อืมโอเคแล้วครับ ของเราก็จะน่ากินละ นี่ <laughs> เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่าไป นี่ครับทุกคน เมนูเราก็เสร็จแล้วนะครับทอดจี้กุ่งครับหรือว่าจี้ผมหรือว่าอีกุ้งบ้านผมเนี่ยนะครับ อืมอย่างเหมาะครับ มาเดี๋ยวมาลองชิมกันเลย ต้องกินกับข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับคำแรกนะครับเดี๋ยวเราลองแบบ ยังไม่ต้องกินกับข้าว อืม มันดีจังเลยว่ะ นี่ นี่ครับกล้องตามมาครับ เข้าปากแล้ว อืม อืม อย่างมั่ว อืม คุ้มค่ากับการไปหามาก กรอบกำลังดีแล้ว นี่ครับเป้งๆครับ อืม อย่างเหมาะ อืม นี่ครับแม่ไข่นะครับเนี่ย อืม อืม อืมอย่างเหมาะครับ <laughs> ตากล้องหิวข้าวหรือเปล่า <laughs> กลืนน้ำลายร้อนแล้ว อืม มันเป็นอย่างที่เข้ากันมากแล้ว อืม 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 อย่างเหมาะ นี่ครับไข่เต็มท้องครับ นี่ครับ เป้งๆครับ อืม อย่างเหมาะ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่อง Gon BanNa ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ